สวัสดีครับ พบกับอริยชน ชาแนลครับ มาติดตามหลวงตาในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ ช่วงเช้ามืด หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ออกบิณฑบาต ณ ที่พักสงฆ์แก่งน้อย บ้านลำนาราย ซึ่งมีวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ออกมารอใส่บาตรหลวงตากันอย่างมากมายจริงๆครับ หลวงตาได้ให้พรแล้วจึงได้ฉันข้าว หลังจากนั้นเก็บสัมภาระทั้งหมด เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา หลวงตาได้จาริกออกจากที่พักสงฆ์แก่งน้อย มุ่งหน้าอำเภอนาจะหลวย ผ่านทางเข้าน้ำตกห้วยหลวง โรงเรียนบ้านโนนสูง มีคุณครูพานักเรียนออกมารอกราบหลวงตา เพื่อให้หลวงตาเคาะหัวเป็นสิริมงคลกับนักเรียนอย่างยิ่งครับ ในช่วงบ่าย หลวงตาได้แวะจำวัดณ วัดบ้านนาจะหลวย ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี กำหนดการในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเช้ามืด หลวงตาออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกา หลวงตาออกจากวัดบ้านนาจะหลวย มุ่งหน้าอำเภอบุญทิกและสิรินธรตามลำดับนะครับ ติดตามสรุปข่าวหลวงตาบุญชื่น จากอิสระชน ชาแนลได้ทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ